อยู่ว่า เรียบร้อยอยู่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับผมวันนี้เราก็ มาตกปลานะตกเหยื่อสดครับผมตกสะโด โดยใช้ไส้ปลาทูกับอกไก่นะครับผม
ขึ้นแล้วนะ
นะ
ไอ้ป๊อก
เดี๋ยวบอกไง มาครับมากันหนุ่มสองคนครับผมนี่ครับ
ขึ้นที่ป่ายเนี่ย
ผม
ขึ้นที่ป่ายเลย
มีสะโดเข้ามาอยู่ครับผม ดูบรรยากาศ มีนะท่านหนึ่งก็ตกอยู่ริมนู้นนะครับผม มาครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมว่าจะเจอตัวจะเจอตัวหรือเปล่าแล้วจะได้ตัวหรือเปล่าครับผมแล้วจะได้ปลาอะไรบ้างครับผม
บ่อนี้มีเทโพด้วยนะ
ฮะ
บ่อนี้มีเทโพด้วยนะ
ให้มันกินเถอะ
กิน
ให้มันกินเถอะ ไปตามรับชมครับผมเดี๋ยว ขอตัวประกอบเบ็ดก่อน เอาคันใหม่มาเทสด้วยนะครับผม3คันครับคันอาชิโน่ที่สั่งมาใหม่นะครับผมไป เดี๋ยวประกอบคันก่อนเดี๋ยวคอยดูกันต่อครับผม
อะไรวะรู้ว่า
มาครับผมนี่เราก็ ประกอบเสร็จแล้วเราเกี่ยวเหยื่อตกกัน เดี๋ยวเราจะ ใช้อกทั้งอกไก่ทั้งไส้ปลาทูเลยนะ เราใช้เบ็ดแค่2 โอก่อนนะปลาได้กินไม่ระแวง แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวเขาเปลี่ยนได้ ปลูกไปเลยนะปลูกประมาณนี้นะ
ปลูกก๋วยเตี๋ยว
เกี่ยวเหยื่อมานี่ครับผมนี่ฮะ ไป
มันพันตรงกิ๊บมันนะ
นี่เราก็ ตีกันได้สักพักแล้วครับผมชั่วโมงเกือบชั่วโมงเที่ยงกว่าเลย เดี๋ยวขึ้นเหยื่อมาจุ่มเลือดครับผมมาเปลี่ยนเหยื่อ เนี่ย หนุ่มไปเพชร เก็บไปขึ้นมาจุ่มนะครับผม แต่มาดู ที่ตกแซ่ปลาทูอกไก่นะครับผม เอาใส่เกลือไปด้วยไง
เพิ่มปริมาณ
เดี๋ยว ใส่เดียวก็พอแล้ว มาลุ้นกันต่อ นี่ข้างๆนะผม ข้างเขาได้ตัวบล็อกไปตัว แต่ว่าเรายังเงียบอยู่นะครับรวม <coughs> ตอนลมก็ดีอยู่นะ ตีไป6 คัน แต่อีโล6 คันแล้วครับผม ยังเงียบอยู่ ก็ต้องดูมันจะเข้าหรือเปล่ามันยังไม่เข้านะแต่ว่ามีเนี่ยผักขึ้นเนี่ยผักอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ เผื่อกัดลูกปลาไม่ออก จริงมันก็น่าเลาะมานะ ครับผมเริ่มมีอาการนะเริ่มมีตัวเข้ามาขึ้น เยี่ยมขึ้นอยู่ เนี่ยเราตีทีแรกไง เริ่มมีอาการเนี่ยให้น้ำนม ขึ้นมาตีใหม่ตีไปตรงที่มันขึ้นตรงที่เดิมที่เราตีล้นเข้ามา ริมหน่อย เริ่มมีอาการเข้ามาเดี๋ยวเพื่อ มีตัวกินนะครับมารอลุ้นกัน น่าจะมีลุ้นอยู่นะ ยังไม่หมดเวลา เที่ยงครึ่งแล้ว เอานุ่มมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอา อยู่ว่า มาแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้ว
ปลาช่อน
ฮะ
ช่อนนะ
มาแล้วมาแล้ว
ช่อนอะไรตกปลาช่อน
เฮ้ยใจเยาใจโยนใจ
หัวโต
มาแล้ว ในสุดก็มาครับผมแต้มแรก นะ พอแล้วมีอาการครับผมมีอาการ บ่ายโมงครึ่ง <laughs> แรก ช่อนครับผมไซโล นั่นแน่ เดี๋ยวครับผมทำงานแล้วครับทำงานเริ่มทำงานแล้ว เริ่มทำงานเร็ว มาแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้ว
มีกำลังใจแล้ว
<laughs> มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนะหนุ่มครับผม เดี๋ยวเราขยับเบ็ดย้ายเบ็ดหน่อยมาดูต่อครับผม มาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาครับของพี่เกดไปแล้วครับ
เดี๋ยวว่าเอาเขาแล้ว กินระแวงระแวงนะผม รอดูด้วยเผื่อจะลากอีก มาครับผม นี่ก็ 3 โมงกว่าแล้วยังเงียบอยู่ครับเหมือนจะกินแต่ว่า ดึงไปแล้วก็คายนะครับ ยังไม่มีแต้มเพิ่มนะ หมายธรรมชาติอย่างนี้ครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ไปครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อเดี๋ยวเอาขึ้นเหยื่อขึ้นมาจุ่มเลือดกันแล้วก็ตีใหม่ครับผมไป มาครับผม เข้ามาดูกันต่ออีก พักหนึ่งนะครับผม นี่ก็เวลา 3:55แล้วใกล้ 4 โมงเย็นแล้วครับผม ก็ยังไม่เอาเลยนะเอามาตัวเดียว ตัวเดียวเลย นี่นะ ยังไม่ตายนะ ตัวเดียวจริงๆแล้วก็ คาบวิ่งคาบวิ่งหน่อยแล้วก็คายคาบวิ่งหน่อยแล้วก็คาย ระแวงครับระแวงระแวงมากระแวงจัด ระแวงจัดเลย ต่อยอีกแป๊บนะ ถ้า ไม่เอาไงก็ ต้องเลิกครับผม นี่ยังไม่แห้วนะผมมาลง6 คัน 5 คัน 6 คันครับผม ยังหนุ่มยังวัดได้แต้มหนึ่ง มาครับผมไป ลุ้นกันต่อ
มาครับของพี่เกดลากไปแล้วครับ ลากแล้วก็ปล่อยแล้ว
สายมันไม่ออกเนี่ย
ไปยังอยู่ยังอยู่ เน็ตไม่ขึ้นว่ะ ป๊อกซะมั้ง ม้วนสับแม่มเลย
ยังไงเนี่ยไปไง ความหรือว่า
เช็คดิอยู่ป่ะ
อยู่
ม้วนสับเลยจะคาย ม้วนก่อนดิ อยู่ไหม อยู่อยู่อยู่
เฮียยิงอยู่นะ
อยู่ อยู่นู่นอยู่กับอยู่รถนู่นอยู่บนนู้น
ยิงอยู่ดูเลย
เออตายแล้ว วัดปลาไงให้ไม่ติด
โอ้ย ไม่ติดครับผม ไม่ติดครับผม พอมีเวลาดูต่ออีกแป๊บ ทำท่าจะวิ่งแล้วผม จะดึงอยู่แต่ว่า ไปคลายๆไง ดูครับผม ฮะ แต่มันไม่วิ่งเลยดิ เดี๋ยวเราก็ เอาขึ้นมาตีเหยื่ออีกรอบครับผม เผื่อจะมีตัวกิน ใช่มีตัวกินไงก็ ไปครับผม
ครับพี่เกตไม้แล้วครับไม้สุดท้ายก่อนกลับ จะมีลุ้นไหมจะได้ตัวไหม เงียบอีกแล้ว
ใส่ต้องไปครับผม คาบแล้วมันก็ปล่อยนะคาบแล้วมันก็ปล่อย มันไม่วิ่งอะ วิ่งไปหน่อยเดียวแล้วมันก็ปล่อย มันปล่อยแล้วก็ต้องไปนะดูตาม step แล้วฮะ มันปล่อยแล้วก็ต้องไปนะ ตาม step แล้ว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้แค่นี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยวเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ก่อน โน่นน้าขึ้นมาแล้วนู่น ไปครับผมนี่เราก็เก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมปลา
เอาไปเลยพี่
เอาไงดิเอาไปโชว์นี่ดิ นี่ครับดูปลา
เอาไป
ไอช่อนตัวนึงครับผมสายโลเกเบนหนุ่มครับผมวัดติด ส่วนเองก็วัดไปติดครับผมกินปล่อยกินปล่อยนะ ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ไปก่อนครับผมวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม แต้มเดียวครับฮะ
บอกข้างวัด
<laughs> บอกข้างวัด ไม่ใช่บอกคนละฝั่งกับวัด นี่ครับผมปลาค่อนข้างจะเคี่ยวนะ ดีก็ยังไม่แห้วนะครับผมกินเป็ดหนุ่มแต่มันแต้มนะครับผมลงไป5 คัน 6 คันครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมเกซ่าพาลุยกับทีมงานครับผม
แก้ว
เอลไปก่อนครับผม ไอ